ช่วงเนี้ยฉันทานอาหารน้อย เพราะว่าฉันมีตัวช่วยที่ฉันทานอยู่ประจำตอนนี้คือปกติอะพี่จะเข้ายิมตลอดใช่ไหมแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วอะป่วยไม่ได้เข้ายิม แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะจิ้มโมเดอร์นามาอีกหนึ่งเข็มแขนไม่มีแรงก็เท่ากับฉันไม่ได้ออกกำลังกายมา 2 อาทิตย์ แต่ว่ากินตัวเนี้ยแล้วแบบดีมากช่วยมากก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ นี่ค่ะโซวิต้าโปรตีนชงดื่มค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เน้นสุขภาพองค์รวม ซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากรักษาหุ่นให้สวยเป๊ะแบบนี้อยู่ค่ะ1ซองแบบนี้นะคะ ก็จะมีโปรตีนอยู่ถึง 25 กรัมค่ะ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนอีก 1,500 มิลลิกรัมด้วยนะคะ มีสารสกัดจาก rice ceramide ซึ่งเป็นสารสกัดตัวพรีเมียมเลยนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวค่ะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าผิวดีด้วยหุ่นดีด้วยค่ะ
ถึงว่าพี่ผอมขนาดนี้ผิวยังดีอยู่เลยอ่ะ
แน่นอนสุดๆ ฉันพกว่าแบบนี้เลยจ้ะ
ก็คือกินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เคล็ดลับ แต่ไม่ลับแล้วแหละเพราะบอกไปแล้ว
เฮ้ย
ตัวนี้นะคะจะช่วยบล็อกช่วย burn และก็ช่วยคืนสมดุลให้กับระบบเผาผลาญของเราค่ะ ช่วยลดความหิวแล้วก็ยับยั้งความหวานค่ะมาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ คุณเนย อยาก diet ใช่ไหม นี่เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ 200 มิลลิลิตรแบบนี้ 200 ml อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะเมื่อกี้เลือกทานรสเบอร์รี่ค่ะ
Everything that we do exclusive, make sure that it's all in.
อื้อหือกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยนะคะ
หอมมากหอมสุดเลยสุด แล้วก็เช็คค่ะ
เฮ้ย
Stop
เอ้ย
the Mac, I'm up at Roof Chris. From my tone, you peep the smoothness. In this world, you get the loot. Then your dreams is gone.
รสชาติก็คืออร่อยนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะไม่มีแลคโตสค่ะ เหมาะกับคนที่แพ้นมวัวมากๆ แล้วก็ย่อยง่ายนะคะ ไม่มีไขมันด้วยค่ะ และเขาก็มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วยค่ะ เป็น superfood นะคะ for strong slim แล้วก็ skin ค่ะ เรียกได้ว่าสวยจบครบ all in one อันนี้คือมื้อเที่ยง เดี๋ยวมื้อเย็นฉันก็จะกินอีกรสชาติหนึ่ง
เอ้ย
วันนี้อาหารที่ฉันสั่งมาพวกเธอก็ทำหน้าที่จัดการไปเออได้
เอ้ย
ฉันกินนี่ละฉันก็กินจุบจิบจุบจิบนิดหน่อย
เดี๋ยวนะ แค่นั้นเองเหรอคะแค่นี้คืออิ่มแล้วเหรอคะ
บอกแล้วว่าโซวิต้าเขาคุมหิว
โห
กินแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวฉันกินโซวิต้าอีกหนึ่งรอบ ก่อนออกไป nightlife ก็คือจบหุ่นฉันก็เอวโพกสับๆ เดี๋ยวคืนนี้ดูว่าชุดมันว้าวขนาดไหน โชว์หุ่นสุดๆ เสร็จแล้วค่ะ
โหย
นี่ไม่ได้ตุงนะ เดี๋ยวหาว่าอุ้ยตุงเปล่าอย่างเงี้ยวิดีโอมันตุงไม่ได้ แต่ว่าก่อนออกไป night life คืนนี้นะคะมิวกี้ขอทานนี่ก่อนเลยค่ะโซวิต้าอีกหนึ่งซองก่อนออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้ดูชุดสิ มันจะมาพุงปิ้นไม่ได้นะ จะมาเอยใดไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะคะ ก็คือรสช็อกโกแลตค่ะสรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะ ลดความหิวยับยั้งความหวาน แล้วก็เผาผลาญไขมันค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ 200 ml ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วก็ Hey Macarena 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 Hey Macarena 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 Hey Macarena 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 Hey Macarena หนึ่งกล่องนี้นะคะมีทั้งหมด 7 ซองค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดปังเปิดตัวค่ะ จาก 1,290 บาท เหลือเพียง 890 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากหุ่นสวยแบบนี้ save หุ่นแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีเวลาสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Facebook IG แล้วก็ @LINE Official ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เด็กสตรีมีครรภ์นะคะ แล้วก็สตรีที่ให้นมเนี่ยไม่ควรทานค่ะ แล้วก็ผู้แพ้อาหารทะเลแล้วก็แพ้ถั่วเนี่ยห้ามนะคะ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ กินให้มันสะใจ ไปก่อน อร่อยสุดๆ ไปแล้วนะ